สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆเนาะ
เตะ
ตื่นแต่6 โมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้คิงก็สิมาเฮ็ดคลิปหนึ่งวันให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นตอนเช้าเราไปกินข้าวก่อนพี่น้อง เราไปซื้อข้าวเปียกมานี่ ข้าวเปียกพี่น้องถุง 7,000 20 บาท 20 บาทพี่น้อง
เองสบายดีก่อนสิไปโรงเรียนน่ะ บ่เอามือนกเพิ่นเฮ็ดยกมือเอองามๆลูก
ถ้ามีข้าวเปียกพี่น้อง
สบายดี FC
ซื้อมาสามถุง พี่น้องซื้อสามถุง ข้าวเช้าเราได้ไหมก็มีหมกหน่อไม้นำ
ห้องเดมมากินน่ะแม่
ดีมาแม่
มากินข้าว
มาสิฮะใส่ด้วยกล่องนะ มาสิไปป้าที่มีดีมป้าก่อน เดี๋ยวสวัสดีกล่องนะ
บ่เห็น มืดตึ๊บ เดี๋ยวไปเฮ็ดหลายเอาไว้ให้
เจีย
ไปตีมกับอันนั้นกินน้ำ
จับ
โอ้ย
โอ้มาแล้วพี่น้องกินข้าวเช้าเด้อ
ไปขะทีมแน่ลูกไปขะทีมแน่
น้ำหวานแท้ แต่ก็มีมุกหน่อไม้นำพี่น้อง
เทียมมันนัวเถอะว่ะ
มุกหน่อไม้ของซอครีม เองเนาะ
โอ้ตอนเดียวมันใหญ่เลยเที่ยว
ซื้อมา มุก
ตอนพวยว่ะ
5,000กีบ มุกแกะ ที่จะมากินข้าวพี่น้องนี่ข้าวเหี้ยวหอนๆเฮาเองเอ๊ะ นี่กินข้าวบ่ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาขาวใส่น้ำลูก เวลากินข้าวใส่น้ำเออ ข้ามใหญ่แน่ โอ
สบายดีเอฟซีก่อนฮะ
้
ฮะ คุณเป็นหนาทั้งหมด
ปีหนามาแน่ FC กัน
นี่หมด
สบายดี FC
กินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
นี่ กินข้าวเปียก
ข้าวเปียกข้าวเซนะพี่น้อง
ข้าวสาวเด้อพี่น้อง ส่วนร้านจะกินแต่ข้าวเปียกได้ไหมฮะน่ะ พี่น้องข้าวเปียกมีเรื่อง
อันน้ำอิงก็
<laughs> เนื้อมุกหน่อไม้ค่ะกินข้าวสาวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ตื่นมา
ตัวเองค่ะ
ถือบอเลข 29เดี๋ยวซื้อมือนั้นออกมือนี่ออกคืนนี้เลขแล้วพี่น้อง
ไม่ถือหรอก
ว่าเอาซื้อพี่น้อง
อย่าเลี้ยงว่าบ่ซื้อก็ได้เกลือบ่ออกพี่น้อง อย่าเลี้ยงบ่เคยได้ทั้ง
กินข้าวพี่น้อง
เงินเหือบ่ออกบ่ได้
กินข้าวกินข้าว
มันได้มาง่ายโพดเนาะพี่น้องเนาะ ดวงบ่มี ก็บ่ได้
ย่างไปส่งน้องอิง อาหลาพาเอาท้องนี่อะ อย่ากินน้ำตาลน่ะ เอาทีม เอาทีม พาอาสนะ ไปย่างย่างไปเนี่ยย่างไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีรถ บ่มีรถขี่แล้ว ย่างไปคนเดียวได้อีบ่น้อ เดี๋ยวไปส่งเพิ่นอยู่โรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนก็บ่ไกลจากเรือนสกีมนะพี่น้องเนาะ ย่างไปก็ฮอด ไกลๆนะโรงเรียนน่ะ <coughs> โรงเรียนประถม ฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องย่างมา3 นาที 3 นาทีก็ฮอดโรงเรียน อีหลาขาวทางไหนอีหลาเคยขาวทางไหน บ่ขาวทางนี้แล้วล่ะอันเด เขาไปลอก
มันหลอก
ไปทางนี้มันอยากไกล เออคีบเฮ็ดหา เอาเลย แน่เขาขาวทางใดนะ
เย้
ไปขาวทางบนบ่ มันหลอกได้เนาะไป
ก็มักดี
ย่างทางใหญ่ซะนะ ฮอดโรงเรียนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แหละสกีมเคยเรียนอยู่โรงเรียนมีว้าได้หาจีเด้อ แต่อนุบาลฮอดป.5หาจีไว้ ไปหาจี ไปซื้ออยู่ซ่า ไปซื้อนมก่อนพี่น้อง จีไปซื้อนมมา มาซื้อนมมา พาอิงซื้อนมก่อนเด้อ ไปย่าง ห่านขนมน่ะ โดย นี่มาซื้อนม <laughs> ได้โมละ ซื้อขนม
ข่อยไปซื้อ
สบายดีก่อน สบายดี
ไว้ดี
<laughs> ซื้อแน่นมน่ะ แม่ค่ะ <laughs> ไปเลือกเอาอีหลาตัวใดเว้ยมาเลือกเอา
เปียเด้อสะพน
เลือกเอาไว้
เดี๋ยวเอาขนม
อย่างละพันเนี่ยเอาตัวใดจี
สะพน
เอาตัวใดตัวใดเลือกเอา เอาตัวใด เลือกเอาไว้ไปได้นี่ ให้เพิ่นเลือกก่อนเด้อ สั้นเบ เอาตัวใด อันนี้ มันเพี้ยแหละเนี่ย ถือเอาซะ อันจะพาดเหลือคน ถือเอารถตัวนั้นน่ะจี ใช้เงินน่ะ ตายใช่ไหม ได้แล้วคนละอัน เงินทอน 3,000 อันละพันเนาะ
หลอกได้
ป้า เด็กๆกินข้าวเปียกไปนะ ไอ้กอก <laughs> ไปย่างย่างย่างเขาห้องมาเนี่ย มีแต่เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งผู้สาวหลิ้นยาง เอ้า <laughs> เกินเกินก็ เฮ็ดบัดนี้ ป๊าด <laughs> ผู้สาวงามๆพี่น้อง หลิ้นยางตะกี้ก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> นี่เนาะ มันเป็นโฮมสามสาใหญ่พี่น้อง อันนี้สิเป็นบ่อนแบบมีงานหรือว่าเด็กน้อยฟ้อนเนาะ เป็นเวที โอ้ กกสามสา แล้วก็กกโพธิ์ทะเล แต่กี้ยังสิบ่มีกกไม้ใหญ่ส่ำนี้ มีกกไม้กินหมากนำ เด้ของสาวครีมปลูก ของสาวครีมแต่กี้ เออ เขาหอมอ่ะ หออนุบาลบ่นี่นะ บ่อนใส่เกิบบ่เอียง บ่ไปเบิ่งห้องก่อน ห้องก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง มีพัดลม มีไฟเนาะ มีกระดาน บ่มีหมู่ อันไหนครูทันละมา ซักเครื่องมา พี่น้อง ไปส่งสะอิงกะมา นำคือเก่านี่แหม
โฮงเฮียนเพิ่นก็บ่เข้า
ไห้อยากมาพี่น้อง ก็เลยสิว่ามาซักเครื่องเนาะ ซักเครื่องซอยครีมเด้อ บ่มีเครื่องปั่นให้ซอยครีม เฮาต้องซักมือเอาพี่น้อง ซักแบบนี้ เอาซักยาวๆ มีแต่เสื้อ ซักเครื่องแล้วก็สิไปอาบน้ำ จักหน่อยก็เพลได้ไหมเนาะ ว่าอยากกินแกงหน่อไม้แห้งนี่แหม มีหน่อไม้สด แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูพี่น้อง
ไปหาเอานั่นนี่เด้ ในหน้าลุงน่ะ
ซักเครื่อง ซักไว้ อย่าหลิ้น อย่าหลิ้น ไห้มาเนี่ยไปส่งอยู่โรงเรียนก็ได้ แดดแฮงพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าสิมาซักเครื่อง เสื้อก็บ่ได้ค่อยนุ่งอันนี้ดอกพี่น้อง นุ่งคราวเดียวก็เปลี่ยนออก ก็เลยบ่ได้เปื้อนปานใดเนาะ ซักเครื่องแล้วก็ไปไล่ตากพี่น้อง พี่น้องเอ้ยได้ผู้ซอย ห้ากะซักเรียบร้อยนี่ไล่น้ำหนึ่งแล้ว ไล่สองน้ำแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะพี่น้องเนาะขาแผบแผบเบิด ผู้ซอยเอง ใครอยากจ้างเป็นแม่บ้านก็ได้เด้อพี่น้องเงินเดือน30,000 บาท <laughs> 30,000ไม่พันอยู่บ่30,000นะ
300ยังบ่จ้า
30,000ซักมือเอง
300ก็บ่จ้าอิงอิงน่ะ
หลอนสะอาดดีนะพี่น้องเครื่องหลายๆน่ะแน่ เดี๋ยวสิขอซักเครื่องก่อนพี่น้องใครเครื่องน่ะก็มาตากเนาะ นะ
มีคนแช่น้ำพี่น้องแน่ ป้าเสาอิงแช่น้ำพวก
ตากเครื่องพี่น้อง
เสาอิงอิงแช่น้ำสบายดีเด้
ห้าตากเครื่องห้ากับไม้สังไพ่เอง
อาบน้ำกันเด้อ
ไปยิงอาบน้ำบ่ ยิงอาบน้ำบ่ ตากเครื่องได้พี่น้องเด้อตากแล้วก็ต้องตาก
ลาวตากผ้าไม้สังไพ่ให้พี่น้อง ว่ามันหากระตัดมาใหม่
<laughs> มาเยี่ยไข่มดแดง เครื่องกะล้ายนะแม่ ทำงานบ้านได้พี่น้องเด้อเดือนละ30,000 บาท
300ก็จะยังบ่จ้า
ตัวเองนะฮู้นะแม่สบายดีก่อน สบายดีนะแม่
บายดี บายดีโคศพ <laughs>
สบายดี
อิงบ่ไปโรงเรียนสบายดีดู ว่าดูอิงบ่ไปโรงเรียน
ล้างแม่นพี่น้องห้ากระตากเครื่องเรียบร้อยให้สิมาล้างถ้วยล้างถ้วยแล้วสิไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ย ถ้ากระสวยน้องสะสวยนะซื้อท่านอาบน้ำ อีมาล้างถ้วยซอยแน่นี่ ล้างถ้วยแล้วพี่น้องกินกับเปียงสาว
โจ๊กเวียนนะ เงินบวช
ประมาณบ่หอด 9 โมง
เงินอิงคืออยู่ทงอิงพูด
แม่ ประมาณจะโมง9 โมงแล้วตอนนี้เนี่ยบ่หอดจะมาจ้ะ
มันหลักเงินเหลืองแหละบัด
อากาศสวยพี่น้อง
เงินอิงอยู่ทงเสืออิงพูด บ่อยแม่ เงินเวทก็คือกัน
ล้างถ้วย
โอนเงินอีหลาอยู่ทงจ้ะพูด
มื้อนี้เป็นแม่บ้านหนึ่งวันเงินเดือน30,000 บาท จ้างอยู่บ่พี่น้องสิจ้างสักทีอยู่บ่ ได้สิจ้างนะ มือละร้อยจะขจ้างหรือบ่ได้ไหม24แล้วสิจ้างค่ะ อิงมาล้างคอครีมแน่ อิงใส่ชุดงามเลยเนาะ
เองอาใส่ชุดเขินดีว่ะ เองจะมาสูงแถใส่ชุดเขินแน่
พี่น้อง ลุงดอนเอิญไปหาเรา ตอนนี้อาบน้ำไปที่เรียบร้อยแล้ว10 โมงปลายตอนนี้นะพี่น้อง แต่ว่าคือยังสาวอยู่นะแม่เนาะแดดออกแดดออกแล้วกันลมพี่น้องบรรยากาศมานี่นะ อีหลาสิไปซื้อนมบ่สะอิงอย่าไปซื้อนมพี่น้อง จังไหนกินข้าวไม่ได้ดิมไปตลาดอยู่พี่น้อง พักอาบน้ำแต่งหน้าแล้วเปลี่ยนโตแล้วเด้อแปลงร่างเรียบร้อย อาบน้ำแรกอะ นอนต่อคอมเมนต์หน่อยหนึ่งพี่น้องมีแต่นอนอยู่เฮือน ถ้าไปให้แน่ถ้าอยู่เฮือนน่ะมันได้นอนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราถ้าสิไปหาแนวกินมากินเพลเด้อพี่น้องเด้อแม่กินเพีย
อยากถ้าเบิ่งเดี๋ยวมา
ถ้าเบิ่งดีมาแต่ตลาดก่อนพี่น้อง บ่มีหอน้อยสิกินเนาะ พี่น้อง
เห็นบ่ได้เฮ็ดใหม่
เครื่อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หาใหม่มันแข็งมา
ตะนาแห้งเลยลมอูมาเอาหั่นน่ะ เฮ็ดได้แบบนี้พี่น้อง ซอยเนี่ยพี่น้อง สิได้ไปตากไปล้างใหม่เนาะ แล้วเราจะไปซื้ออุ้งกินมากินข้าว พี่น้องเห็นบ่ตอนเพิ่นว่าซักเครื่องมันหักแต่ก็ไปตัดมาใหม่มันหักอีหลีบัดนี้ใครแต่เครื่องแห้งนำ
มันหักอหลี
ตะนาย <laughs> มาส่งไฟ มาซื้อหลาน้ำเจเค็มพี่น้อง อันนี้คือข้าวเปียก ข้าวเปียกคนมี มาซื้อห้องกินหานเพิ่นเนาะ
ได้เอา
เบียร์น่ะ
ลวก
พี่มาให้น้อยแท้
โอ้ยท่านละใส่
ใส่เบียร์
ท่านละแล้วเพื่อมาสีน้อย
เนาะไอ้ลี่แหละนี่เนี่ย
มีกันตะวาอีก
ต่อเดี๋ยวเลยพี่น้องเดี๋ยวเอาไปไม่ขายเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเราซื้อละ
มีกันตะวาอีกได้
เฮ็ดอันลาบซุปพี่น้องซื้อลาบ แล้วก็มีเหี่ยวมี
เบิดบ่ได้
สีมันแพงเนาะช่วงนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดซ้ำลา อย่าให้เป็นเฮ็ดให้ก่อน
อัน
เครื่องในพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เตือนสิซื้อ20,000ประมาณเท่าไหร่วะ60 บาท ซื้อ60 บาท 60 บาทได้อพี่น้อง ร้ายหน่อยก็ตีเอาเด้อ <laughs> เจ๊เข็ม
จะเบา
แซ่บแล้ว
เบ้าบ่บ่ทันซีมได้
ใส่ผักหอมมันก็ลายเองใส่ผักหลาย
ย่างแห้งบ่โอย กันนั่นล่ะ
พี่น้อง กินข้าวเนี่ยลาบ60 บาทก็ลายอยู่เนาะพี่น้อง
หอดจังหวะ
20,000เงินบาทถึงเด้ เด้พี่น้อง
9,000กับ50ล่ะเหลือ40
เออ
เออเออ
แล้วก็มีน้ำซุป10,000พอดีอันเบิด100 บาทไปหารมาอีกนะพี่น้องเพราะว่าซื้อหลายซะอิง
ซีมกันแล้ว
ซื้อขนมมาซะอิง
ไม่ใช่ไหม
ได้เพีย
อ่ะพี่ฮะ
เงินบ่เดียว
เด้เงินคืออยู่นี่จ้ะ เงินไปจ้ะ
เอาเงินอีหลานี่นี่ เอาตัวไม้หาก็ได้อะ
เออเสีย
สอรี่พี่น้องมากินข้าวได้พี่น้องได้กินข้าว
แพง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 ดูแพง
กินกับหลาบสีกับต้มเปลือย
อ่ะมันกินแล้วเออมันอย่าต้มเปื่อยมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
เอาสวยมากว่าถึงจะหาย เออ
พักมีครบสูตรพี่น้อง
เอาสวยมากเลย
หลาบสันหลาเนาะ
จะมาโปกเขาจ้ะ
น้องโปกแผลอิงอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเลย ลาบชี
มีเรื่องกัน
มามาตั้งให้สวยอีก
กินน้ำหวานไปบางหันบ่คืออีก
เอามาขวาอ่ะ
เอาอย่านอนท่านเนี่ย
เอาสวยมาก
เอาไรบ่ ฮะ
ไว้อยู่
แค่เดียว
ฮะ
เอาเพีย
คนบ่ได้เขากินมากคนอยากจะน้อย
เอา
เอาหนังบ่
เนี่ยเอาเพชรสะ
เอาหนังบ่ ง่วงบ่
ขอใจเลยพี่น้อง
เอาเพชรลูก
ไม่ยิน
เอาจำกินนะอีหล่าจำกิน
อันนี้ยังบ่
เอาเศษน้ำ
เห็นมั้ยไม่เหรอ
บ่พักเลยอ่ะ
บ่พักบ่ลูก บ่
เอาเพีย
เมื่อ
เอามามาแม่ป้าจำป้อนมาแพงอยู่
กินข้าวแล้วไหมอันเผ็ด
อ่าจับเองสะจับเองไปจำจุไป
กัดของพริกดิบ
ไปลูก โอ้ย
แค่กินได้
มันเป็นแม่นะแม่ ถึงมาสอเดี๋ยว ก็อยากสอพี่น้อง
เอาจองให้ดินได้ขนาด
ก็อยากนอนได้หนึ่ง
โดด
นี่ก็ไม่หรอก
กินน้ำเย็นมันเศร้าอ่ะ
อ่าค่ะ
ดังไพ่หนึ่งขาวพี่น้อง ตอนนี้หาหมูปลายเนาะสิขาวเครื่องอะไรล่ะ แดดยังมีอยู่พี่น้อง ดังไพ่ดังไพ่จะติดไหมเนี่ย พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นอนหลังจากกินข้าวแล้วก็นอนบ่ได้ไปไสเนาะนอน จนค่ำลูกมากินข้าวหว่าง4 โมง นอนแล้วก็หิวข้าวบัดนี้พี่น้อง มันค่ำแล้วดังไฟนึ่งข้าวก่อน ตะเว็นยังแสะซองอยู่พี่น้องนี่ ยังแดดแรงอากาศร้อนเนาะมื้อนี้ ข้างหม้อข้าวเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ไปล้างงัวก็คือหากระขางหม้อข้าวแล้วพี่น้อง หากระขางหม้อข้าวแล้วมีซอสไปล้างงัว
มันบ่เติมเที่ย
นั่งคิดพี่น้องเอ้ย
นั่งเสา
ย้อนหอนยามแลงมากก็นั่งไผนั่งมัน
นั่งโศกยังเสาพี่น้อง โศกเสาว่าสิกินแรงกับเพีย
ตอนยามแลงเลยนั่งไผนั่งมัน พี่น้องถ้ามีของกินถ้าสั่งมาพี่น้อง 50,000 กีบเขาจะมาส่งฮอดบ้านเนาะเขาเจ้าก็สิได้อยู่ประมาณ กำไร30 บาทเนาะเพราะว่าเขาจะเอาไปเขาไปเอาอยู่เมืองเนาะพี่น้องเนาะสั่งพิซซ่ามากินเดี๋ยวพี่น้อง หนาทะเล แทนแทนแทน จักอันนี้วะจักนิ้ววะ2 4 6 8 8 นิ้วพี่น้องเลย ซื้อมากินไม่ยดีไปเอาซะอิงอยู่พี่น้อง นี่อ่ะอิหยังวะ ปูอัด พิซซ่าพี่น้องเดี๋ยวสิมากินมัน ดีมาเถิด เดี๋ยวสิใส่แจวกันนะพี่น้อง แจวพิซซ่า ซีด บ่ให้ดิบ่ให้กิน
โอ้ยสิบอก
สัว
หายนิดเดียว
มาบ่ต้องมาหากูอีก
ไอ้สิบอกให้มัน
บ่ ยิงโหลด ของกูกูซื้อมา
บ่ได้บ่ต้องทายได้ ได้นะอ่ะให้น้องนะแก
ให้กินเอง
สบายดีพี่น้องทุกอย่างก่อน โอ้ยา ไม่พี่น้อง แค่พันเกี่ยว
มาชิ
หนาเนี่ย
100 กว่าบาท
อ่ะทุกอย่างก่อน
130 บาท
มาเด้อพี่น้อง กินก่อนเอามาเอื้อนะเทียบซ้อน
เผ็ดนิดนึง
ใส่เจียวนะ
มันเผ็ดจ้า
เจียวมาใส่เด้อต้องเผ็ดเด้อต้องเด้อ
แซ่บมาก
ไม่ได้พี่น้อง อ่ะส้นกัน
ยามแลง6 โมงแล้วพี่น้อง
เหนื่อยเหรอ
แซ่บอ่ะ คือเขาอย่างอ่ะ แซ่บพี่น้อง ย่างหอนๆจะมาส่งหัวเดือนมาบ้านเราเองละ
เจีย มือนั่นนะรถซีดมาเนาะซีดเสีย
แค่ พี่น้องไปกินแรง ปิ้งใส ปิ้งใสถ้าจะบ่โหดออกพี่น้องในไข่มันเต็มมีเรื่องสตกให้มาเนาะ มีจะดีมซื้อมาซื้อบ่เบิง โลนึงได้สำนี้แหละ เห็นเพียงรูป ใส่หมูพี่น้อง เอา มันไม่ได้นี่ ปิ้งใสกินแรงตอนนี้6:30แล้วพี่น้องกำลังเหมือนเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็ค่ำเรียบร้อยนะคะ มื้อหนึงก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ บางอันนี้ก็นอนบ่มีหยังก็นอน นอนแล้วก็ค่ำเองพี่น้องอ่ะฝนสิตกสิบ่ลมมาตอนนี้เฮาเฮ็ดกินข้าวแลงแล้วก็อาบน้ำนอนพี่น้องบ่มีหยังหลายหนึ่งวันของสครีมก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าไผมากก็ติดตามสครีมได้เด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะทุกคนพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย